สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียน Adobe Photoshop CC Beginner สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ Toolbox นะครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ที่เราจะแนะนำดังนี้นะครับ เครื่องมือ Move Tool หรือกดตัว V ที่คีย์บอร์ดนะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการย้ายรูปภาพไปยังตำแหน่งต่างๆ นั่นเองครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะเลือกวัตถุใน layer ต่างๆ อัตโนมัติ อย่างเช่น ต้องการเลือกสี่เหลี่ยมนี้อัตโนมัติ โดยที่การคลิกที่ layer นั้นก็จะทำงาน ก็จะสามารถเลือกได้ที่ Auto Select ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เวลาคลิกที่ layer นะครับ หรือสี่เหลี่ยมที่มี layer แยกมาตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่าก็จะมีการเลือกวัตถุนั้นอัตโนมัตินั่นเองครับ ต่อมานี่คือ เครื่องมือการสร้าง selection selection ก็คือการเลือกพื้นที่วัตถุต่างๆ ในขอบเขตที่กำหนดไว้เท่านั้นครับ ตัวอย่างที่นี้ผมจะลองละเลงดูนะครับ ละเลงสีดูครับ สังเกตได้ว่าสีนั้นก็จะถูกจำกัดบริเวณไว้นะครับ ไม่ล้นออกไปข้างนอกนะครับ โอเค ซึ่งเครื่องมือในการสร้าง selection สำเร็จรูปนี้ก็จะมีสี่เหลี่ยม วงกลม เส้นแนวนอน หรือเส้นแนวตั้งครับ ถ้าเราต้องการยกเลิก selection ให้กด Ctrl D ที่คีย์บอร์ดนะครับ ต่อมานี่คือเครื่องมือ Lasso Tool เป็นเครื่องมือในการสร้าง selection เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเราสามารถเลือกขอบเขตบริเวณ selection ที่เราต้องการได้เองครับ แล้วก็นอกจากการสร้าง Lasso Tool แบบในเครื่องมือที่เราลากไปแล้วสามารถใช้เครื่องมือ Polygon Lasso Tool นะครับ คลิก แล้วก็คลิกไปบริเวณจุดตามที่เราต้องการนะครับ ลากเป็นจุดๆๆไปนะครับ โอเค ก็จะได้ selection ขึ้นมานะครับ หรือจะใช้เครื่องมือการสร้าง selection แบบอัตโนมัติโดยการอ้างอิงสีนะครับ ก็จะลากแค่คลิกแล้วก็ลากไปตามบริเวณที่เราต้องการนะครับ ไม่ต้องคลิกอะไรเพิ่มเติมนะครับ สังเกตได้ว่าเส้นผ่านของ selection นั้นก็จะดึงไปตามเส้นสีตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อบอลมันจบแล้วก็ให้คลิกเมาส์หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ selection ตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมาก็คือเครื่องมือ Quick Selection Tool เป็นเครื่องมือสำหรับการเลือก selection อัตโนมัติครับ โดยอ้างอิงจากค่าสี ต่อมานี่คือ Magic Wand Tool ก็จะคล้ายๆเครื่องมือ Quick Selection Tool ครับ ก็คืออ้างอิงจากค่าสีเช่นกันครับ โอเค ยกเลิก selection ต่อมาคือเครื่องมือ Crop Tool เป็นเครื่องมือสำหรับการตัดรูปภาพให้เหลืออยู่ในตำแหน่งเฉพาะตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมาก็คือ Perspective Crop Tool ใช้ง่ายๆเหมือนกันกับ Crop Tool นั่นเองครับ ต่อมาคือ Slice Tool เป็นการสไลด์หรือหั่นรูปภาพออกเป็นส่วนๆนั่นเองครับ สำหรับการใช้งานในเว็บไซต์ต่างๆที่ต้องการแบ่งรูปภาพออกเป็นส่วนๆ เพื่อความสะดวกต่อการโหลดรูปภาพนั่นเองครับ ต่อมานี้ก็คือ Slice Select Tool เป็นการเลือกรูปภาพที่เราสไลด์แล้วนั่นเองครับ ต่อมาก็คือ Eyedropper Tool เมื่อเราคลิกบริเวณสีตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ สังเกตได้ว่าสีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ต่อมาคือ Color Sample Tool เมื่อเราคลิกแล้ว ค่าต่างๆของสีจะถูกแสดงในหน้าต่างนี้นะครับ ในหน้าต่าง Info ต่อมาคือเครื่องมือ Ruler Tool เป็นเครื่องมือสำหรับการวัดขนาดต่างๆของรูปภาพนั่นเองครับ เมื่อเราวัดแล้วค่าต่างๆจะแสดงในแถบ Toolbar นี่นะครับ โอเค ต่อมานี่คือเครื่องมือ Note Tool เป็นเครื่องมือสำหรับแปะโน้ตในบริเวณต่างๆตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ลบโน้ตทิ้ง Delete Note Yes โอเค ต่อมาจะเป็นเครื่องมือ Spot Healing Brush Tool จะเป็นเครื่องมือสำหรับการใช้เกลี่ยรูปภาพให้มีความเนียนเข้าหากันนะครับ อย่างเช่นการลบรอยของตัวเหตุตัวนี้นะครับ เครื่องมือต่อมาคือ Healing Brush Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการลบรอยรูปภาพเหมือนกับเครื่องมือเมื่อกี้นะครับ เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะใช้ให้เรากด Alternate ค้างไว้ที่คีย์บอร์ด สังเกตที่เมาส์จะเป็นรูปเป้านี่นะครับ คลิกบริเวณที่เราต้องการ แล้วทีนี้มาเลือกลบตามบริเวณที่เราต้องการนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีการอ้างอิงบริเวณที่เราต้องการโดยการกด Alternate เมื่อกี้ มาใส่แทนบริเวณใหม่ตามที่เราต้องการนะครับ ทั้งรูปนี้นะครับ เครื่องมือต่อมาก็คือ Patch Tool เป็นเครื่องมือการสร้าง selection เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเราสามารถนำ selection นี้ลากไปยังบริเวณที่เราต้องการได้นะครับ ก็จะเป็นการแปะวัตถุอื่นเข้ามาใส่แทนที่นะครับ ต่อมานี่คือ Content Aware Move Tool เหมือนกันนะครับ สร้าง selection ขึ้นมา และทีนี้ลากย้ายมาครับ สังเกตได้ว่าบริเวณวัตถุนั้นก็จะมีการสลับกัน 2 ตำแหน่งเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาเครื่องมือ Red R2 เป็นเครื่องมือสำหรับการแก้ไขอาการตาแดง ซึ่งเกิดจากแฟลชถ่ายภาพหรือแฟลชกล้องถ่ายรูปนั่นเองครับ ต่อมานี่คือเครื่องมือ Brush Tool เป็นเครื่องมือในการละเลงสีนะครับ เพียงแค่เลือกสีตามที่เราต้องการแล้วละเลงนั่นเองครับ ต่อมานี่คือเครื่องมือ Pencil Tool เป็นเครื่องมือในการวาดเส้นเหมือนกันครับ แต่ในที่นี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ซูมเข้าไป จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ เหมือนเส้นดินสอครับ ต่อมานี่คือ Color Replacement Tool ก็คือ เป็นเครื่องมือในการปรับแต่งโทนสีรูปภาพให้อยู่ในตำแหน่งตามที่เราต้องการนะครับ ฟังดูอาจจะงงๆนะครับ ในตัวอย่างที่นี้ผมจะลองทำให้ดูนะครับ อย่างเช่นรูปเห็ดนี้นะครับ เมื่อเราเลือกโทนสีฟ้านะครับ แล้วระบายลงนะครับ สังเกตได้ว่าเห็ดนั้นจะกลายเป็นสีฟ้าตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ย้อนกลับ ต่อมานี่คือ Mixer Brush Tool เป็นเครื่องมือในการละเลงสีเหมือนกันครับ แต่เป็นเครื่องมือในการละเลงสีที่ ถ้าใครใช้ไม่เป็นนี่อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นการอ้างอิงสีหลายๆจุดมาเป็นสีในการละเลงสีนั่นเองครับ โอเค ต่อมานี่คือเครื่องมือ Clone Stamp Tool วิธีใช้นั้นก็เป็นเหมือนกับเครื่องมือตัวเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นการเครื่องมือในการโคลนนิ่ง กด Alternate อ้างอิงวัตถุที่ต้องการ และทีนี้ลากไปยังบริเวณที่เราต้องการนะครับ ดังรูปนี้นะครับ ต่อมานี่คือ Pattern Stamp Tool เป็นเครื่องมือในการแปะ Pattern ลงแทนที่บริเวณรูปภาพตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวอย่างที่นี้ผมจะลองแปะดูก่อนนะครับ ต่อมานี่คือ History Brush Tool อย่างเช่น เราละเลงสีแบบนี้ลงไปนะครับ เมื่อใช้ History Brush Tool ก็จะเป็นการย้อนกลับมาสู่ขั้นตอนเริ่มแรกทั้งหมดนั่นเองครับ ต่อมานี่คือ Art History Brush Tool เครื่องมือนี้ถ้าใครใช้ไม่เป็นก็อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นการนำภาพนั้นมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยสีออกไปนั่นเองครับ แบบนี้นะครับ โอเค ต่อมานี่คือเครื่องมือยางลบนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากลบบริเวณที่เราต้องการนะครับ ต่อมาคือ Background Eraser Tool นะครับ เป็นเครื่องมือในการลบสี Background ตามที่เราต้องการนะครับ และต่อมาคือ Magic Eraser Tool นะครับ เป็นเครื่องมือในการลบสีตามที่เราต้องการนะครับ โดยจะเป็นการอ้างอิงสีที่ใกล้เคียงกันนั่นเองครับ โอเค เครื่องมือต่อมาคือ Gradient Tool เป็นการไล่เฉดสีนะครับ และเครื่องมือต่อมานี่คือ Paint Bucket Tool เป็นการเทสีเดี่ยวๆให้กับรูปภาพครับ เครื่องมือต่อมานี่คือ Blur Tool เมื่อเราใช้เครื่องมือนี้นะครับ สังเกตรูปภาพได้นะครับ จะเกิดการเบลอขึ้นนะครับ ต่อมานี่คือ Sharpen Tool เมื่อเราใช้เครื่องมือนี้นะครับ สังเกตได้ว่ารูปภาพนั้นก็จะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้มากเกินไปรูปภาพนั้นก็จะเกิดการแตกได้เช่นกันครับ และเครื่องมือสุดท้ายนี้ เป็นเครื่องมือสำหรับการย้ายวัตถุตำแหน่งต่างๆของรูปภาพให้อยู่ในตำแหน่งตามที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ ใช้ History กลับคืนมาที่เดิม เครื่องมือต่อมานี่คือเป็นเครื่องมือสำหรับการปรับแต่งรูปภาพให้มีความสว่างมากขึ้นนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วสังเกตได้ว่ารูปภาพนั้นจะมีความสว่างมากขึ้นครับ ต่อมาคือเครื่องมือ Burn Tool เป็นเครื่องมือสำหรับการทำรูปภาพให้มืดลงตามบริเวณที่เราต้องการนั่นเองครับ โอเค History But Tool ย้อนกลับย้อนกลับ ต่อมานี่ก็คือเครื่องมือสำหรับการทำสีของรูปภาพนั้นให้จางลงเรื่อยๆครับ สังเกตได้ว่าบริเวณที่เราลากนะครับ สีนั้นก็จะเกิดจางขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ย้อนกลับ เครื่องมือต่อมานี่คือ Pen Tool นะครับ ใช้สำหรับสร้างเส้นผ่านไปยังบริเวณตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องมือต่อมาก็คือ Freeform Pen Tool เป็นเครื่องมือเหมือนกับ Pen Tool เมื่อกี้ครับ เพียงแต่ว่าเราสามารถลากเส้นผ่านได้อิสระตามที่เราต้องการครับ ต่อมา Add Anchor Point Tool เป็นการเพิ่มจุดในเส้นผ่านตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาคือ Delete Anchor Point Tool เป็นการลบจุดต่างๆ บนเส้นผ่าตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานี่คือ Convert Point Tool เป็นเครื่องมือสำหรับการดัดเส้นผ่าที่เราวาดแล้วให้อยู่ในตำแหน่งตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานี่คือเครื่องมือ Text Tool เป็นเครื่องมือในการพิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีเครื่องมือ Text Tool อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นการพิมพ์ข้อความเช่นกันครับ แต่จะเป็นการพิมพ์ข้อความในแนวตั้งแทนนะครับ และต่อมาคือเป็นเครื่องมือ Text Tool เหมือนกันครับ แต่เมื่อเราพิมพ์แล้ว ข้อความนั้นก็จะกลายเป็น selection ตามที่เราต้องการครับ ซึ่งก็จะมีทั้งแนวตั้งและแนวนอนนั่นเองครับ โอเค Ctrl D เครื่องมือต่อมานี่คือ Path Selection Tool เป็นเครื่องมือในการเลือกเส้นผ่านแล้วก็ย้ายไปยังบริเวณตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมานี่ก็คือ Direct Selection Tool เป็นเครื่องมือเลือกเส้นผ่านเช่นกันครับ แต่เลือกเฉพาะจุดครับ แล้วก็ย้ายเฉพาะจุดตามที่เราต้องการนั่นเองครับ ต่อมานี่คือเป็นเครื่องมือ Shape Tool นะครับ เป็นเครื่องมือในการสร้างเชปตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยม วงกลม รูปหลายเหลี่ยม เส้นตรง หรือจะเป็นเชปตามที่เราต้องการนะครับ Custom Shape Custom Shape โอเค เอาใหม่นะครับ แล้วทีนี้เลือกเชปตรงนี้นะครับ แล้วลากลงมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือในการสร้างเชปตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมานี่ก็คือเครื่องมือ Hand Tool นะครับ เมื่อเราซูมเข้าไปมากๆนะครับ เครื่องมือ Hand Tool จะเป็นเครื่องมือในการลากมุมมองไปยังบริเวณตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมานี่คือเครื่องมือ Zoom Tool ใช้สำหรับซูม คลิกซูมไปยังบริเวณที่เราต้องการ แล้วกด Alternate แล้วคลิกเพื่อซูมออกนะครับ ที่จริงการซูมเข้าซูมออกนั้นก็มีหลักการง่ายๆ ก็คือการกด Alternate ค้างไว้แล้วเลื่อน Scroll Mouse เข้าออกนะครับ และสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือ เครื่องมือแถบสีตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องมือในการเลือกสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสี background หรือสีพื้นหลัง หรือสี foreground หรือสีข้างหน้าตามที่เราต้องการนะครับ และนี่คือเครื่องมือต่างๆใน Toolbox นะครับที่ผมจะแนะนำสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ